สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นินกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวนี่เลย ปึ๊บ วันนี้ของที่จะมารีวิวใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบ แทบจะบังหน้าบังตากันได้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ด้วยนะ เป็นแบรนด์ชื่อว่าเอ่อ Kiibru ค่ะ Kiibru หรือ Kiibru สักอย่างหนึ่งนะ ก็อ่านไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ ถ้าน้องๆจำได้พี่นินเคยรีวิวมะม่วง อาร์ ดี ดี ไปใช่ไหม ก็อันนี้นะคะ Kiibru เนี่ยเขาก็จะเป็นบริษัทเดียวกันค่ะ ก็ประมาณว่าเป็นบริษัทพี่น้องอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ย อาร์ ดี ดี ของไม่ค่อยออกนะคะ Kiibru เนี่ยที่ว่าทำแบรนด์ใหม่ใช่ปะเป็นแบรนด์ใหม่ คือออกมาเพียบเลยอ่ะ อันไอศครีมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่พี่นินแบบ เล็งตั้งแต่แรกๆแล้วว่าแบบเฮ้ยอยากลองอยากซื้ออะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบลองซื้อมานะคะ ก็ของเขาน่าสนใจหลายชิ้นนะ และราคาแบบถูกมากไม่แพงเลย ตัวเนี้ยตกอยู่ที่พี่นินซื้อมา สิบเอ็ด เหรียญนะคะ ประมาณ สามร้อยสี่ร้อย บาท อะไรประมาณนี้นะ ไม่แพงเลย ถูกถูกนะ จะให้ดูความใหญ่ความอลังของมันนะคะ เดี๋ยวพี่นินให้ดูแพ็กเกจด้วย ก็จะเขียนคำว่า Kiibru ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นสีชมพูกับ เหลือง ตรงนี้ข้างล่าง เขียนว่า จัมโบ้โคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า Sense นะคะ แล้วก็เป็นภาษาจีนสักอย่างหนึ่งนะ ข้างหลัง จะเป็นคำเตือนนะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบว่า ต้องตัดเอานะคะ นะ โอเค เดี๋ยวพี่นินจะตัดตามรอยข้างหลังเลยนะคะ ใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้ คือตอนแรกอะเห็นในเว็บก็คือไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ นะ แต่ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่สัใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู detail ของสกุชชี่กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ น้องๆ นี่ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ เป็น ไอศครีมของ Kiibru นะคะ ก็นี่ จะให้ดูว่า มันใหญ่มากนะ เดี๋ยวพี่นินขออนุญาต ต้องซูมออกมานิดนึงจะได้ให้เห็นนะคะ เพราะมันแบบมันใหญ่แบบ ใหญ่เกินเฟรมใหญ่แบบ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงให้มันฟิตดีเนี่ย นะ แต่ก็เดี๋ยวมาดู detail กันใกล้ๆก็จะมีเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะเป็น detail ไอศครีมที่แบบไม่รู้สิ เป็นตรงนี้เขาเรียกอะไรอะวิปครีมหรอหรืออะไร มันก็เป็นไอศครีมอะนะ สัมผัสนี่บอกว่านุ่มนะคะ นุ่มแบบยังไงไม่รู้อะ แล้วก็มีโคนนะ ซึ่งตัวโคนเนี่ยเขาจะเป็น detail แบบนี้ กลิ่น กลิ่นเหมือนอะไรสักอย่าง อ๋อ นี่กลิ่นเหมือนกับไอเนี่ย Cutie Creative Soft Noblesse คือกลิ่น กลิ่นจะเหมือนกันเลย กลิ่นหอมเป็นแบบเบเกอรี่หอมๆอะไรแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองบีบให้ดูเลยดีกว่า โอ้ย slow slow มากมาย slow ไปไหนจ๊ะ อือหือ นี่ยังขึ้นไม่ถึงไหนเลยอะ slow มาก โอ้ตาย นี่ยังขึ้นไม่สุดนะเนี่ย อือหือ ทั้งใหญ่ทั้ง slow นิ่มมากๆด้วยอันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวพี่นีให้ดูตรงโคนก่อน บีบให้ดู อือหือ slow มาก slow มากๆเลย นิ่มด้วยนะคะอันเนี้ย ความ slow นี่เชื่อใจได้นะคะ แน่นอนว่า slow สุดๆ นี่ดูความ slow ซะก่อน อันนี้พี่นินสั่งมาจากใน eBay นะคะ แต่ก็พี่นินก็เห็นแล้วแหละว่าร้านสกุชชี่หลายๆร้านก็นำเข้ามาเนาะ ก็หาซื้อได้ โอเคค่ะน้องๆ นี่ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวนี่เลย โอ้โห ใหญ่บังหน้าบังตา Kiibru ไอศครีมนะคะ เป็นไอศครีมอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นจัมโบ้นะ ใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งสกุชชี่ที่แบบว่า เฮ้ย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ขนาดพี่นินยังสนใจเลย พี่นินแบบเห็นอันเนี้ยตอนแรกคืออยากได้มาก เพราะแบบขนาดมันแบบ อื้อหือ ชอบ พี่นินเป็นคนชอบสกุชชี่ที่แบบขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็พอซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลย คือนิ่ม slow แบบ อื้อหือ ยังไงเดี๋ยวพี่นินต้องขอจบการรีวิวเจ้า เอ่อ Kiibru จัมโบ้ไอศครีมโคนไปก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ยังไงถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่นินด้วยนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่นินต้องขอไปขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้พี่นินไปแล้ว บ๊ายบาย